สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ทำให้เราเห็นสิแฟนบอลจำนวนมากยินดีที่จะยกโทษให้ถ้าหาก FSG สามารถดึงคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิงฮาแลนด์มาสวมชุดแข่งขันลิเวอร์พูลได้ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับทางเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลและผู้นำกลุ่ม FSG อย่างจอห์น W. เฮนรี่ก็ได้ออกมาทำคลิปขอโทษแฟนบอลลิเวอร์พูลเกี่ยวกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นหลังนำสโมสรลิเวอร์พูลเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกและจากคำกล่าวขอโทษและการถอนตัวของลิเวอร์พูลซึ่งออกจากซุปเปอร์ลีกแล้วนั้นนะครับก็ทำให้บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างก็ใจเย็นลงได้บ้างนะครับเพราะทีมรักของพวกเขาไม่ต้องไปเข้าร่วมกับซุปเปอร์ลีกอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่คลิปคำขอโทษได้เผยแพร่ออกไปทางสื่อโลกโซเชียลมีเดียของสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วนั้นก็ได้มีแฟนบอลจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอว่าพวกเขาอยากจะเห็นลิเวอร์พูลสร้างบิ๊กดีลให้เกิดขึ้นจริงตามที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิงฮาแลนด์โดยแฟนบอลจำนวนมากนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันว่าถ้าอยากให้พวกเขาได้รับการให้อภัยแล้วแล้วก็จอห์น W. เฮนรี่และกลุ่ม FSG จำเป็นจะต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการดึงตัวคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือไม่ก็เออร์ลิงฮาแลนด์มาสวมชุดแข่งขันลิเวอร์พูลให้ได้ในฤดูกาลหน้า โดยทั้งคิเลียน เอ็มบัปเป้และเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นนะครับก็กำลังเป็นฟันเฟืองครั้งสำคัญในโลกของฟุตบอลที่สามารถกำหนดได้ว่าทีมใดที่ได้ครอบครองตัวพวกเขานั้นก็จะสามารถกลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปอีกไม่ต่ำกว่า10 ปีเช่นเดียวกันนะครับที่เคยเกิดขึ้นในกรณีของลีโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโดที่แข่งขันกันนะครับพาต้นสังกัดบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดของเจ้ายุโรปเป็นว่าเล่นในช่วง10 ปีที่ผ่านมาดังนั้นทุกทีมในยุโรปต่างก็พยายามอย่างหนักที่จะเป็นเจ้าของนักเตะทั้งสองคนนี้ให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยทางแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เช่นเดียวกันนะครับก็ได้ออกมาตั้งเงื่อนไขไปยังทางจอห์น W. เฮนรี่และกลุ่ม FSG ว่าถ้าอยากได้รับการให้อภัยจากพวกเขาแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องไปคว้าตัวคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิงฮาแลนด์คนใดคนหนึ่งมาร่วมทีมให้ได้ในฤดูกาลหน้าโดยจากโพสต์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนในทวิตเตอร์มีดังนี้ โดยแฟนบอลคนที่หนึ่ง กล่าวว่าวิธีเดียวที่ผมจะยอมรับคำขอโทษก็คือถ้าพวกเราได้เห็นเอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์มาสวมเสื้อลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเท่านั้น คอมเมนต์ที่ 2 FSG และเฮนรี่ฉันจะให้อภัยพวกคุณก็ต่อเมื่อผมได้เห็นคิเลียน เอ็มบัปเป้เดินเข้ามาที่สโมสรลิเวอร์พูลในฤดูร้อนนี้เท่านั้น คอมเมนต์ที่ 3 วิธีเดียวที่เราจะยอมรับคำขอโทษของพวกเขาคือการได้เห็นเอ็มบัปเป้ในสีเสื้อลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าคุณสามารถทำเรื่องนี้ให้กับเราได้หรือไม่ คอมเมนต์ที่ 4 คุณอยากขอโทษเราใช่ไหมฉันอยากจะเห็นเอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์ในสีเสื้อลิเวอร์พูลถ้าไม่เช่นนั้นคุณสามารถออกจากสโมสรไปได้เลย คอมเมนต์ที่ 5 พวกเราอยากเห็นเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า คอมเมนต์ที่ 6 ถ้าอยากได้รับการให้อภัยจากแฟนบอลคุณก็ควรจะจ่ายมันในราคาที่สูงเช่นเดียวกันนั่นก็คือเอ็มบัปเป้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะคอมเมนต์ที่ 7 พวกเราอยากเห็นสโมสรแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเราต้องการเอ็มบัปเป้ และไม่ใช่แค่บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับที่โพสต์ทำนองว่าหากฝ่ายบริหารอยากได้รับการให้อภัยต่อพวกเขาต้องซื้อนักเตะชื่อดังนะฮะเข้ามาเสริมทัพให้ได้ในช่วงตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นเพราะว่าทั้งแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็อยากเห็นทีมรักของตัวเองดึงตัวเออร์ลิง บลอสฮาแลนด์มาร่วมทีมให้ได้เช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่ต่างจากแฟนบอลลิเวอร์พูลดังนั้นตลาดหน้าร้อนนี้จะเป็นอีกครั้งที่หลายทีมในยุโรปจะแย่งกันเพื่อซื้อนักเตะคนเดียวกันอย่างแน่นอนนะฮะ เจมี่ เรดแนปป์มองว่าการกดดันให้จอห์น W. เฮนรี่ขายสโมสรนั้นไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นแต่ตรงกันข้ามสโมสรอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำเจมี่ เรดแนปป์นะครับอดีตกองกลางของยุคสไปบอยของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับแฟนบอลและนักวิจารณ์ท่านอื่นๆว่าลิเวอร์พูลที่นำมาโดยจอห์น W. เฮนรี่นั้นควรที่จะอยู่ในตำแหน่งเจ้าของสโมสรต่อไปและไม่ควรที่จะมีความคิดที่จะขายสโมสรทิ้งไปในช่วงเวลานี้ตามที่หลายฝ่ายเรียกร้องนะครับ นั่นเพราะว่าสถานการณ์ของทีมณตอนนี้ก็ยังไม่สู้ดีนักและการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในสโมสรนั้นอาจจะส่งผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรมากกว่าที่จะเป็นผลดี โดยทางเจมี่ กาเลเกอร์ก็ได้กล่าวเรื่องนี้ในรายการทางช่อง Sky Sports ซึ่งในฐานะผู้เชี่ยวชาญว่า ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีเจ้าของทีมและมีผู้วิสัยทัศน์ทางด้านธุรกิจต่อไปเพื่อทำให้ทีมยังคงอยู่ในจุดที่มีความทะเยอทะยานและต้องการพัฒนาทีมให้ก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดเทียบเท่ากับสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป ผมอยากให้ทุกคนลองมองย้อนกลับไปในวันที่กลุ่ม FSG ซื้อหุ้นมาจากทอมฮิกส์และจอห์นยิเล็กซ์เมื่อปี 2010 นะครับตอนนั้นลิเวอร์พูลมีสภาพเป็นอย่างไรทีมของเราวนเวียนอยู่แต่อันดับที่ 5 และอันดับที่ 10 และมีลุ้นแค่การไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเท่านั้น นับตั้งแต่ที่พวกเขานะฮะก้าวเข้ามาลิเวอร์พูลก็พัฒนาไปมากโดยมีการคว้าตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีมจากนั้นนักเตะอย่างโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ แอนดี้โรเบอร์สันก็ตามเข้ามาเป็นนักเตะชุดแรก และในเวลาต่อมาไม่นานเวอร์กิล ฟานไดค์และอาลิสันเบเกอร์ก็ตามมาสมทบและในการล่าสุดเราก็ได้เตียโก อาคันตาราและดิโกโจต้าเมื่อเสริมทัพด้วยอีกคนซึ่งทั้งหมดนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรมว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินไปข้างหน้าในเส้นทางที่ถูกต้อง และการที่ทีมสามารถคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายในยุคของเจอร์เกนคล็อปและกลุ่ม FSG และตั้งแต่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและล่าสุดเป็นแชมป์พรีเมียร์อังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงแค่ 10 ปีที่กลุ่ม FSG ได้เข้ามาบริหารทีมลิเวอร์พูลดังนั้นการที่หลายคนเรียกร้องให้พวกเขาขายทีมไปนั้น ทุกคนแน่ใจได้อย่างไรว่าถ้าหากกลุ่ม FSG ลาออกไปแล้ว เราจะได้คณะทำงานชุดใหม่ที่รักลิเวอร์พูลจริงๆ และไม่เข้ามาเพื่อหวังกอบโกยจากการทำธุรกิจเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลกลับไปอยู่ในยุคที่ตกต่ำแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว จริงอยู่ว่าการกระทำของจอห์น W. เฮนรี่และกลุ่ม FSG ในช่วงที่ผ่านมานั้น เป็นเรื่องที่ยากที่จะให้อภัย และเป็นเรื่องที่ลำบากใจสำหรับแฟนบอล ซึ่งตัวผมก็ไม่ปฏิเสธความคิดเห็นแบบนั้น แต่ตอนนี้ตัวผมก็ยังคงเชื่อมั่นว่าจอห์น W. เฮนรี่และ Fenway Sports Group ยังคงเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะนำพาลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เส้นทางที่ถูกต้อง โดยมีแฟนบอลคอยเดินเคียงข้างและติดตามการทำงานของพวกเขาอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนั้นซ้ำสองน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้ ฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลยังคงมีเป้าหมายในการลุ้นแชมป์และการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น จะต้องได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเจ้าของสโมสร ทั้งนโยบายการเสริมทัพที่ดี และวิสัยทัศน์ในการทำการตลาดให้กับสโมสร ให้มาอยู่ในจุดรุ่งเรืองอีกครั้ง อย่าลืมนะครับว่าฤดูกาลหน้าเรามีแฟนบอลจะกลับเข้ามาชมเกมในสนามได้แล้ว และผมก็ต้องยอมรับการบริหารของกลุ่ม FSG ที่บริหารในช่วงปีกว่าๆในยุคที่ไม่มีแฟนบอลเข้าสนาม และสโมสรไม่มีรายได้นั้น พวกเขาไม่ได้ทำให้สโมสรตกต่ำจนมีหนี้สาธารณะจำนวนมากเหมือนกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปทีมอื่นๆ และตรงกันข้าม ตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีเงินทุนที่เข้มแข็งในการซื้อนักเตะได้อย่างไม่ลำบาก ซึ่งก็แตกต่างจากสโมสรอื่นๆ ที่อยากจะได้นักเตะเพิ่มเติม แต่พวกเขาไม่มีเงินทำเรื่องแบบนั้น ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็คือ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมองเห็นภาพให้ออกว่าการที่มีจอห์น W. เฮนรี่และกลุ่ม Fenway Sports Group อยู่กับทีมของพวกเราต่อไปนั้น มันมีประโยชน์มากกว่า การที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปหาผู้บริหารรายใหม่ และกำหนดนโยบายใหม่ และทีมกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งอย่างแน่นอน เจมี่ เรดแนปป์พูดเรื่องนี้ทางช่อง Sky Sport จิมมี่ กาลเกอร์ชี้ต้องใช้เวลาเยียวยาใจแฟนบอลหงส์แดง จิมมี่ กาลเกอร์อดีตกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าเวลาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาแผลใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากเกิดประเด็นใหญ่เรื่องการเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีก จอห์น เฮนรี่นะครับเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวออกมากล่าวขอโทษแฟนบอลหลังตัดสินใจเข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลและประท้วงและก็ติดป้ายโจมตีสโมสรอย่างหนักก่อนที่สุดท้ายจะล่มลงไปแล้วแต่กระนั้นกระแสต่อต้านก็ยังคงมีอยู่โดยทางด้านจิมมี่ กาลเกอร์หวั่นว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับครั้งที่แฟนบอลขับไล่ทอมฮิกส์และจอห์นยิลเล็กซ์ จนสุดท้ายต้องขายสโมสรให้กับกลุ่มแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ป แต่ก็เชื่อมั่นว่าเวลานี้แหละจะช่วยเยียวยาทุกอย่างได้ ผมมองไม่เห็นว่าพวกเขาจะไปในทิศทางไหน เจ้าของทีม เฮ้ย ขอโทษนะ พวกเขาอาจจะสร้างสิ่งที่แตกต่าง แต่ผมคิดว่าในระยะยาวมันจะเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับพวกเขา เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวผ่าน BBC Radio Merseyside เวลาเท่านั้นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมในการรักษาแผลใจ เราทุกคนรู้ดีและพวกเขาแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็ทำสิ่งดีๆกับสโมสร ผมไม่ลืมสิ่งนั้น เขานำเจอร์เกนคล็อปมา ควรต้องคิดถึงสแตนหลักอันใหม่ สนามซ้อม ผมคิดว่ามันต้องใช้เวลานานนะสำหรับการรักษาสิ่งนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 22 เมษายนนะครับ